ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคของการปรับตัวเปิดประเทศ รับอิทธิพลแบบตะวันตก ยอมรับความคิดใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงระเบียบสังคมประเพณีบางอย่าง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับนับถือจากบรรดาชาวตะวันตกทั้งหลาย ที่เข้ามาติดต่อการค้ากับไทย ทางด้านศิลปะและสถาปัตยกรรม ได้หันเหความนิยมจากจีนไปสู่ความเป็นตะวันตก แต่ก็เป็นเพียงบางส่วน บางลักษณะ และบางวัดเท่านั้น นำลักษณะบางอย่างของตะวันตก ผสานเข้ากับสถาปัตยกรรมไทยในรูปแบบนีโอคลาสสิก รูปแบบอาคารสมัยกอธิกหรือเรเนซองส์ การใช้ซุ้มโค้งแบบครึ่งวงกลม ที่กรอบซุ้มประตู หน้าต่าง หน้าบันและเสา ส่วนตกแต่งปูนปั้นมีลวดลายอย่างยุโรป กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย